กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบอร์ทุกฐานตีค่ะครับส้มซองน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย กุ๊กยคือเมื่อแท้น้อนี่เนาะพอไอคิวเฮ็ดหยังเด้พุ่นเด้ผู้ ลุยเลยพี่น้องเอ้ยได้เงินมาแต่คุณละคู่อะ ไม่ก็บ่พอสำดอกเรื่องอะไรยังติดติดหนี้เขาไม่ครับบ่เรื่องอะไรสิไปถามพ่อไอคิวมึงซะก่อน คือมาเมาคักแท้ เล่งอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ว่าง ปู่เพิ่นก็มาซอยเฮ็ด
โอ้ยดอกกระบอกตะปูกลางคืนพี่น้องเอ้ย
ลุยกลางคืน
มีเวลา
บายดีพี่น้อง
เล่นคุณละขวด
แต่วันสแนลเพิ่นมาซอยพี่น้อง
มือคนละขวดที่เศร้าเล่น
ฮะ
เขาจะไปคุณละขวดที่เศร้าอื่นไปเลย
อืมมื้ออื่นไปขุดละขวดแต่เด็กอีก
เขาจะเขาจะจากเละอย่างว่าเขาส่วน
งาน
แม่น
แล้ว งานรับตก
ก่อบล็อกบ่ให้ใส่ทางหลุมมันน่ะ
อืมเล่น
จักจักก้อนน่ะ
จนสุดแล้ว
อืม ดินจี่บ่หรือดินบล็อก
เล่นเนี่ย
ฮะ
นี่หอกนี่ บล็อก
เออดินบล็อกอ้าว ดินบล็อกอีกแล้วป้าพี่น้องเอ้ยสร้างตั้มก็บ่ลงเพิ่นว่า เบิ่งนี่แหละที่ก็สิเอาจักสองโตบ่มีเงินซื้ออาหารหมูได้นี่นะ คันเอาสามก็พังเบิ่งเลยแหละ เจ้าของหมูเพราะว่าคันเป็นนั่นสาวแก่นี่จังน่ะเพราะว่า หกพัน หรือว่า เจ็ดพัน คันแม่นางน้อยก็ สี่พัน
ไอ้ที่แมมแมมเหมือน
แม่นเวียนให้ไอคิวกินน้ำอีกแล้วนี่กะคิวก็บ่สบายเป็นหวัดอีกเลย จักแนวใดแหละพอไอคิวก็ไปรับจ้าง
ใครอยู่
รับจ้างคุณละขัวละข้าว
ใครอยู่ไห้แก่
ยา
ไห้อยู่แก่แก่
อยู่นำกันน้ำยา พอไอคิวไปหารับจ้างอีกแล้วเมื่ออื่นนี่
โอ้ยคือทุ่ง
ยากเวียกยากงานหลายพี่น้องเอ้ยคันบ่รับจ้างมาบัดบ่มี เงินซื้อไม้ซื้อหยังอีก หลายอย่าง หัวอาหารหมูกะถามอันเจ้าของผู้เขาเจ้าเคยเลี้ยงนั่นสอบเจ็ดร้อยบาทพวกว่า สอบละพันก็มีสอบเจ็ดแปดร้อยก็มีหยังว่า สอบละห้าร้อยก็มี แล้วแต่ อาหารอันแบบเกรดแนวใดหั้นนะเกรดดีเกรดอันวิตามินหลายหรือว่าแนวใดก็ ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
งูเหล่งมือมือ
เร่งอาหารหมูวิตามินมันก็สิหลายกว่าแบบราคามันก็สิแพงอาหารหมูก็ จังไสออกมา <laughs> มืดแน่เพราะว่าพอไอ้คิวเพิ่นเมามืดเพิ่นไปหาคุณละขวดแต่เช้า ยากพี่น้องเอ้ย คนคนเดียวแล้วก็ยากหลายเวียก <coughs> ครั้งแรกในชีวิตเราก็ยังบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อเนาะ ครั้งแรกก็ขอให้เฮงๆเด้อได้ลูกหลายๆแผ่เพิ่นไปเรื่อยๆ แม่น เฮ็ดจักห้องเฮ้ยจักล็อกล็อก เฮ็ดสามล็อกบ่ โอ้ทางผู้นำ ปู่เพิ่นเฮ็ดทางพี่ ชื่อช่องเพิ่นว่าตาอ้วน Channel บ่
แม่น
ตาได้เนาะ ตาอ้วน Channel พี่น้องเอ้ยชื่อช่องเพิ่นนะ
คือขับ
จักคนติดตามเท่าใดแล้วยังบ่จัก
สิบกว่าคนหนึ่ง
อืมสิไปกับคนเพิ่นนะ
ไปช่องไม้พี่น้องเอ้ย
ช่องใหม่ต้องไผแรงสิ <laughs>
เห็นแบบแบบวับไปเบิ่งเขาเพิ่นเลยเด้อ
โอ้ย แม่นอากาศก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยน้ำหมอกแห้งสงสัย อุ้มลานมาเลยทางนั้น
เอามาค้างไว้ของหมูนี่ คิวคิวมาค้างของหมูมาไอ้คิว
อิหยังลูก
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่เหรอครับ
เออคิวมาค้างไว้ของหมู
โอ
เนี่ย้น้ำตาย่อยยำแยงเงี้ยหายนะแม่ คำดูคำครับครับ
เอ๊ะ
คำ
เอ๊ะ
เอ้ยคอยแยงกันคำยัน
เออ เอาให้ได้แม่มาเบิ่งพ่อเฮ็ดอันนี้นี่นี่
ป่ะป่ะป่ะ
เบิ่งพ่อเบิ่งคอกหมูนี่ได้นี่เออเข้ามาในพี่
นี่นี่มาเบิ่งของหมูนี่
พายคิวเข้ามาส้มคอกหมูมึงดู
ไปสิ
<laughs>
ย่าง ย่างเก็บแถวนี้แหละ
เหยียบตะปูเด้อ
เออเออ
จะอีกแล้วมีกันจะ
อย่า ช่างนี่มาพี่มาพี่
เตเสียนใหม่จะได้เนี่ย เตเสียนใหม่จะได้เนี่ยเอ้ย
อืมถูกถูก
เนี่ยเอ้ย
โอ้ย
เตเสียนใหม่จะได้เนี่ยเอ้ย
ถูก เป็นอะไรคอกหมูคิวโอเคบ่ โอเคบ่สวัสดีปะลุงในลูก เอาครีมกันแดดแม่มาลิดนะ
ดูง่ายไว้ ดูง่ายดู
สวัสดีกันปะลุงมาไหม
ดูดูง่ายดูง่ายนะ
ทุ
ดูไว้ เนี่ย
โอ้นมาเหี่ยวใส่คอกหมูก่อนนะ
เนี่ยจะออกหมูก่อน หมูหน่อยเงียบบ่
บรินลูกบริน
ห่วยห่วย
เฮ็ดแต่
เฮ้ยเองหึงได้
ตัดเอาไม้พี่น้องเอ้ยมาใส่นี่ก็ได้ซื้อไม้เขาเจ้าได้นี่นะ
อ่ะน้องน้อง อย่าเล่นอย่าเล่นเหนียวนะอย่าเล่น
ไม้เต็มแบบบ่ได้ตัดไม้บ่หลาย
หึง
อุ้ยบุญลีดนั่นดีนะมันบอกเอาตีนนี่แม่นบอกดิ อุ้ยเฮ้ย
อืม
ตายแล้ว
ครั้งไอคิวนี่แหละนี่
นี่บอกเอาตีนโอ้มา
ครั้งไอคิวไปนี่แหละ
เออนั่นแซ่บเลยนะนะ
จะ พี่พี่พี่
ชอบกินขีดเธอ
ให้ปีตีนไว้
เริ่มเงียบเลย
จักแล้ว
เอออย่าเนื้อลัง
เธอกินปิ้งสิเนาะ
เอออย่าเนื้อลังต่อเลย
โอ้ยหอมดี
<laughs>
เอาแล้วนะ
หอมตวนทวนอยู่
เอาจนกินไงเนาะ
นะ
หอมทวนทวน
หอมแต่แซ่บเลย
ปะปะปะ
เอามาเฮียงเคยใหม่นะ
ไอ้จ้ะไอ้จ้ะ
จุจุนะ หมอเนี่ย
คนอยากซอยก็มีอีกเอ้า
หมอคิวจุจุ
ยืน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 
หมอคิวจุจุ
นี่
หมอคิวจุจุ
เออตั้งหอตั้งโห
คิวกับพ่อคิวพี่น้องเอ้ยมึงแน่ปุ๊เอาเอา
ไก่นั่นตายยังแดงอยู่อยู่ข้างในนะยังออกมา
ไปนอนไปนอน เออ คิวมาส้มของโมและคิวจะได้เลี้ยงโมเฮ้ย
อยู่
เอาเพื่อทีแท้ตัวนี้
ทีแล้วได้หรอ
ฮะ
แต่มันหลอด
เห็ดตุกกลางบ่
หมูหลอด
คือเห็ดถี่เธอ
เออสูตรเขา
เออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
สูตรตะอ้วนใช่แนวว่าเดี๋ยว
สูตรตะอ้วนซะแนวว่าซั่น
หนามันก็ห้าง เนาะคิว
นี่จะห้าง
มันก็ห้างคิวๆไป
ใช้ทุนปูใช่ไหมเนี่ย
ไอคิวกับปลาลุงเอ้ยอย่าไปอมติน่ะนะ มันบ่แม่นไม้ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ อยู่สองคนกับไอคิวพอผลไปเฮ็ดเวียก แดดแห้งแห้งมื้อนี่นะปลาลุงเอ้ย แดดแห้งเลย แดดแห้งขนาดเลยเกลือกบกันพี่น้องเอ้ยเจ้าของกบก็บ่อยู่ <laughs> กบก็เลือกบ่หลายดอกก็สิประมาณบ่ฮอดร้อยโตดอกพี่น้องเพราะว่าพอไอคิวเพิ่นกินไปนำ เพิ่นกินน้ำเหน่แล้ว โอ้หัวสองๆอยู่ อยู่ในบ่มันแดดเนาะ เพิ่นเฮ็ดคอกหมูเมื่อคืนนี่ป้า เฮ็ดกลางคืนเลยเพิ่นอั่น เพิ่นโทรให้เขาเจ้าเอาไม้มาส่งเมื่อคืนนี่แต่ว่ายังติดหนี้เขาเจ้าอยู่เจ็ดร้อยบาท ยังจ่ายบ่เบิดเพิ่นก็เลยไปทำงานอีกมื้อนี้ พอได้ค่าไม้หมูยังบ่พอ พอให้คิวเฮ็ดเมื่อคืนนี่กับปู่ปู่เพิ่นก็มาซอย ยังแข่งน้ำกับท่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย คอกหมูกันนะ อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อกล่าวคำว่าสบายดีมาให้กำลังใจแม่น้องไอคิวหน่อยเด้อ มาให้กำลังใจไอคิวหน่อยเด้อป้าลุงเอ้ย